นายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภาเผย เตรียมเสนอตัวชิงตำแหน่งประธานวุฒิสภา พร้อมขอโอกาสเพื่อนสมาชิก หวังได้แสดงวิสัยทัศน์เต็มที่ แนะสวลงมติโดยอิสระ ขออย่ากังวลล็อกโหวต นายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระ สมาชิกวุฒิสภาหรือสวให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมวุฒิสภา ซึ่งมีวาระสำคัญคือการเลือกประธานวุฒิสภา และรองประธานวุฒิสภาว่าภาพของสวชุดใหม่มีการแบ่งกลุ่มก้อน และมีเงาของพรรคการเมืองทาบทับอยู่ ซึ่งทั้งสองฝั่งเป็นคนละอุดมการณ์ สวส่วนหนึ่งจึงเกิดความไม่สบายใจที่มีการแบ่งขั้ว จึงมีความเห็นว่าต้องการสนับสนุนให้ตนเสนอตัวเป็นประธานวุฒิสภา เพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับเพื่อนสมาชิกเลือกในการลงมติเลือกประธานวุฒิสภา โดยตนไตร่ตรองด้วยความรอบคอบแล้ว คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สมาชิกวุฒิสภาจะได้มีผู้สมัครหรือผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นประธานวุฒิสภา เพื่อสมาชิกวุฒิสภาเลือกถึงสามคน เป็นสามแนวทาง ซึ่งตนเป็นสายอิสระ ดังนั้นเมื่อมีผู้เชื่อมั่นในแนวทางของตน ตนก็จะขอเสนอตัวเป็นประธานวุฒิสภา ส่วนผลการเสนอตัวจะเป็นอย่างไร ตนเคารพทุกเสียง แต่ขอให้ได้แสดงวิสัยทัศน์ว่าจะนำพาวุฒิสภาหรือสภาสูงไปในทิศทางใด และเมื่อได้ฟังวิสัยทัศน์แล้ว ต้องการให้เพื่อนสมาชิกลงมติโดยอิสระ เพราะเป็นการลงมติลับขออย่ากังวลว่าจะมีใครทราบว่าทำตามใบสั่งหรือไม่ แต่ขอให้คำนึงว่าการลงมติครั้งนี้มีผลผูกพันในอีก ห้า ปีข้างหน้า ดังนั้นการลงมติเลือกประธานและรองประธานวุฒิสภาครั้งนี้ จึงขอให้สมาชิกวุฒิสภาคำนึงว่าจะลงมติในตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาอย่างไร เพราะเป็นเรื่องที่ประวัติศาสตร์จะจารึกไว้ พร้อมขอโอกาสและขอความไว้วางใจจากเพื่อนสมาชิกในโอกาสนี้ด้วย ทั้งนี้นายแพทย์เปรมศักดิ์มองว่าการเสนอรายชื่อเป็นประธานวุฒิสภานั้นมีความหมายต่อประชาธิปไตยสำหรับการแสดงวิสัยทัศน์ของตนในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อวุฒิสภาและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ส่วนหากผลการเลือกประธานวุฒิสภาออกมาแล้วปรากฏว่าเป็นไปตามที่มีการคาดคะเนผลเอาไว้นั้น ก็จะสะท้อนชัดว่าเป็นไปตามที่มีการล็อกโหวตไว้ หากเป็นเช่นนั้นจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจว่าการเลือกประธานวุฒิสภาสามารถทายผลล่วงหน้าได้ซึ่งตนหวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น นายแพทย์เปรมศักดิ์กล่าวทิ้งท้ายว่าขอโอกาสจากเพื่อนสมาชิกในการลงมติเลือกประธานวุฒิสภาครั้งนี้ และมองว่ายิ่งมีผู้อาสาหรือผู้ที่ถูกเสนอชื่อเป็นประธานวุฒิสภามากเท่าใด ก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อวุฒิสภา และขอฝากประธานในที่ประชุมชั่วคราว ขอให้เปิดโอกาสผู้ที่ถูกเสนอชื่อหรือผู้เสนอตัวให้ได้แสดงวิสัยทัศน์อย่างเต็มที่ ส่วนตนแม้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ขอน้อมรับไว้ด้วยความเคารพ
ถ้าถ้าตำแหน่งประธานรองประธานวุฒิเป็นไปตามคะแนนตามโผที่เป็นกลุ่มก้อนชัดเจนแบบนั้นมันจะสะท้อนภาพของสวชุดใหม่ยังไงไหมฮะ
ครับ ครับ ก็สะท้อนว่าเป็นหวยล็อก แต่ปัจจุบันมีหวยเสรีแล้วนะครับ เราจะเป็นหวยล็อกกันไปชั่วนาราปีหรือเปล่า ถ้าคะแนนออกมาตามที่มีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าไปก่อนแล้วว่า มุ้งนี้จะได้เท่านั้นมุ้งนั้นจะได้เท่านี้ ผมเรียนว่าก็น่าเศร้าใจนะครับเพราะว่าทายผลล่วงหน้าได้ยิ่งกว่าทายผลฟุตบอล ยุโรปครับด้วยซ้ำไปนะครับผมคิดว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นและคิดว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ
เบื้องต้นสวที่คุยกับคุณหมอแล้วสนับสนุนให้ลงชิงเนี่ยมีจำนวนประมาณเท่าไหร่
ครับ เออเป็นการหารือกันครับไม่ใช่เป็นการประชุมกัน ก็ประมาณสักสิบกว่าท่านได้นะครับ
ก็เพียงพอที่จะมีการเสนอชื่อเข้าชิง
ครับผม ครับผมก็ก็ขอโอกาสจากเพื่อนสมาชิกนะครับว่า ถ้ามีผู้ที่อาสาและถูกเสนอชื่อมากเท่าไหร่ ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อวุฒิสภานะครับอย่าไปมองว่าเสียเวลาและฝากท่านประธานชั่วคราวว่าให้เปิดโอกาสได้แสดงวิสัยทัศน์อย่างเต็มที่ส่วนการตัดสินใจเป็นเรื่องของท่านสมาชิกทุกท่านและผมก็พร้อมจะน้อมรับทุกกรณีครับแม้ว่าจะได้เพียงคะแนนเดียวก็ตามครับ
ขณะ ขณะนี้ตำแหน่งประธานกับรองเนี่ยค่ะก็คือมีการเอาไปผูกโยงกับการจัดสรรโควต้าประธานกรรมาธิการในอนาคตด้วยเป็นไปได้ไหมคะว่าจะผูกวิเคราะห์ว่าเนี่ย
ครับ ครับ
มาเพื่อที่จะแสดงว่าฉันมีจำนวนคนเท่าไหร่แล้วก็หวังผลที่ตำแหน่งประธานกรรมาธิการ
คิดคิดไปไกลเกินไปครับผมไม่ได้หวังขนาดนั้นเลย ในกรณีที่ว่ามีผู้ อาสาจะเป็นรองประธานคนที่หนึ่งคนที่สอง ที่ไม่เกี่ยวกับสองค่ายนั้นผมก็เอาใจช่วยนะครับถ้าหากว่ามีเกิดขึ้นในการประชุมวันนี้นับว่าเป็นความกล้าหาญของเพื่อนสมาชิก ส่วนการประชุมวันนี้จะสิ้นสุดลงที่ ประธานและรองประธานทั้งสองท่าน แล้วเลือกประธานกรรมาธิการทีหลังก็เป็นเรื่องที่สภาจะมีการพิจารณาโดยกลไกของสภาซึ่งผมเองเป็นสมาชิกท่านหนึ่งก็ไม่ก้าวก่ายแต่พร้อมจะน้อมรับในสิ่งที่เป็นมติ